สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ของป๋าก๋อยนะครับเนาะ ก็ขอสวัสดีครับ ตอนสวยๆ ก็ ขอสวัสดีไปทั้งพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านสามแยก นาลังกา กุดสะเหลา แล้วก็ไอ้โนนพิทักษ์เนาะครับเนาะ ที่ได้เข้ามาฟังเพลง ผู้บ่าวกันทรลักษ์ ของป๋าก๋อย กะ ขอขอบคุณครับผม ที่ ให้การสนับสนุนนั่น ลูกหลานบ้านเจ้าของครับผม ลูกหลานบ้านกระบี่ ครับผม ป๋าก๋อยปลายปากกาแชนแนล กะเข้าไปติดตามรับชมได้ ทางช่องยูทูบ อัน ให้ซอยเชียร์ อันลูกหลานบ้านเฮานะครับเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละครับ ก็สิได้มีเพลง มาให้อัน FC ได้ฟังอีกแล้วครับ เพลงไอ้เป็นทำนองใหม่ครับผม เป็นกลอนลำ ลำเพลินครับพี่น้อง ลำเพลิน ก็เกี่ยวกับบ้านเมืองเฮาเนี่ยแหละครับ สงครามเนาะ เขมร รบกันก็บ่จบบ่สิ้น กะพ่อแม่พี่น้องอยู่แบบ ลำบากครับผม บ้านเมืองใดที่มีสงคราม บ้านเมืองนั้น สิยากจน คำโบราณเพิ่นว่า แม่นอีหลีครับผม ต่างคนต่างลำบาก สิไปเฮ็ดงานไสก็ย้าน ย้านเขายิงกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ตะเข็บชายแดน อยู่ละแวกไอ้ ภูมิสะล่อน ทางบ้านด่าน ภูบักเขือ แล้วก็ทางน้ำตกห้วยจันทน์ ครับผม แล้วก็ฝากความคิดฮอดไปทางผู้บ่าว ชายแดนโซนนอกนำ ครับผม กะเป็นห่วง กะพ่อแม่พี่น้องทุกคนกะเป็นหูเป็นตาซอยกันเนาะครับเนาะ คันมีหยังกะ ซอยรายงานแจ้งข่าวมาทาง อันให้พี่น้องทางกันทรลักษ์ได้ฮู้ได้ทันท่วงทีเนาะครับเนาะ เพราะว่าสถานการณ์มัน บ่ค่อยปกติ บ้านเมืองเฮาก็เป็นแบบนี้ เศรษฐกิจก็ตกต่ำ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ไอ้พ่อแม่พี่น้องทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้ายทหาร ผู้เพิ่นรักษาเขตประเทศไทย รักษาเขตชายแดนของบ้านเฮานะ บ่ว่าสิเป็นทหารพราน บ่ว่าสิเป็นทหารราบ ที่รักษาแนวหน้า จะใดก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ ส่งไปฮอดเพิ่น ให้เพิ่นแคล้วคลาดปลอดภัย จากไอ้ป๋าก๋อยปลายปากกา คนเก่าคนเดิมครับผม กะสิขอจบก่อนครับ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามผมในคลิปหน้า คลิปนี้มีแต่ใจ คลิปหน้าก็คือมีแต่ใจคือเก่าล่ะครับ สวัสดีครับ